สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับ ลูกชายคนเล็กนะครับ Ducati Monster796 นะครับ ขุมกำลังอยู่ที่ 803 ซีซีนะครับ 87 แรงม้า ต้องบอกว่าโมเดลเนี้ยมันประมาณ 10 ปีบวกๆแล้วนะครับ แต่ว่าคันเนี้ย สภาพยังดูสวยอยู่นะครับ ถังน้ำมันก็ยังดูใหม่นะครับ เฟรมเครื่อง สภาพโดยรวมผมถือว่าแบบมันอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากเลยสำหรับรถที่มีอายุประมาณ 10 ปีนะครับ ปกติเวลาไปดูรถเพื่อนอะ ถังน้ำมันดูคาติมันจะแบบ เละเทะหมดเลย ไอเนี่ยไอน็อต56ตัวเนี้ยมันจะแบบสนิมกินเลยนะครับ แต่อันเนี้ย ยังใหม่กริบอยู่เลย จุดขายของ Ducati Monster รุ่นนี้นะครับ 796 นี่โปรอาร์มหล่อๆนะครับ บริเวณใต้เครื่องในตัวเครื่องผมไปดูที่ร้านน่ะ เห็นแล้วแบบเอ้ยรถ10 ปีทำไมสภาพมันใหม่ขนาดนี้วะ ก็เจ้าของเขาไม่ค่อยได้ขี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จอด อาจจะไม่ชอบหรืออาจจะไม่มีเวลาขี่นะฮะ นี่มาดูฝั่งนี้ ใหม่ทุกจุด รถ10 ปีก็จะมีตำหนิบางจุดนะครับ มีตำหนิบ้างนิดหน่อยแต่ว่า เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาเปลี่ยน ทีแรกวันนั้นผมเปิด YouTube ดูนะครับ แล้วก็เปิดช่อง Dbigbike อ่ะแล้วก็เห็นคันเนี้ยเฮียเบนเขา present ว่าเอ้ย ทำ Desmo แล้วเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรแล้ว ผมก็เอ้ย ในคลิปรถโคตรสวยเลยว่ะ ทีนี้วันนั้นเลย ลองขี่รถไปดูที่ร้านนะ เพราะว่าร้านกับที่บ้านผมใกล้กันเลย ก็ขี่ไปดูที่ร้านเฮ้ยปรากฏว่า พอไปถึงสภาพดีจริงว่ะ ผมก็เลยจัดเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถมอนเตอร์นี่คือเป็นรถที่ผมชอบที่สุดคันหนึ่งเลยนะครับ หามาประมาณ 2-3 ปี เจอเยอะมากแต่ว่าไม่เจอสภาพที่ถูกใจนะครับ ผมอยากได้แบบสภาพเดิมๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันดูคลาสสิกดี เอาไว้สะสมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้ว ก็สติกเกอร์ตรงถังน้ำมัน มันแข็งแล้วอะรถมัน10 ปีแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลยสั่งอันใหม่มา นี่ 796 สำหรับเพื่อนๆที่ขี่ดูคาติอยากจะสั่งสติกเกอร์มาแปะบางจุดที่แบบมันเริ่มเก่าๆเงี้ย ก็เดี๋ยวผมแนะนำร้านให้นะครับ มีพี่ในกลุ่มเขาแนะนำมาอีกทีนะฮะ สำหรับตอนนี้นะครับ ใครที่กำลังจะหาดูคาติมือสองอะผมว่าจังหวะเนี้ยโคตรดีเลย เพราะว่าราคาลงมาเยอะจริงๆนะครับ แบบบางคันแบบราคาถูกแบบใจหายเลยอะ แต่ทุกคนก็อย่าลืมนะครับ ถึงราคารถจะถูกลงแต่ค่าอะไหล่ ค่า service ยังคงเท่าเดิมนะครับ ก็ศึกษาดูว่ารถรุ่นไหน service ราคาเท่าไหร่ แล้วก็อะไหล่ รุ่นไหนแพง นอกจากค่าอะไหล่แล้วก็ค่า service ที่ยังคงเดิมนะครับ ของแต่งก็ยังราคาเท่าเดิม อย่างการ์ดออยคันนี้ตอนผมไปซื้อมา เขาไม่ได้ใส่มานะครับ ผมก็เลยไปสั่งมาที่ร้าน MBK นะครับ เป็นการ์ดออยของ 795 796 นะครับ ของ RNG นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาเมื่อ 10 ปีที่แล้วอยู่ที่ 3,000 ผมสั่งวันนี้มันก็ยัง 3,000 อยู่นะครับ รถ Bigbike พวกนี้นะครับ ผมว่าน้อยคนที่จะใช้งานมันทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งสองครั้งอย่างเงี้ย มันเป็นรถขี่แบบผมว่าขี่เล่นมากกว่า เพราะว่าอย่างถ้าเราจอดบ่อยๆเนี่ย อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่อยากแนะนำที่ควรมีติดไว้ก็คือเนี่ยครับ เครื่องชาร์จแบตของ CTEK นะครับ มันจะช่วยถนอมแบตเตอรี่ ให้พร้อมใช้งานอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ช่วยถนอมไดสตาร์ทด้วย เพราะว่าถ้าแบตอ่อน แล้วเราไปเผลอฝืนสตาร์ทอย่างเงี้ย มันทำให้ไดสตาร์ททำงานหนัก แล้วก็จากจะเสียเงินน้อยๆจะกลายเป็นเสียเงินเยอะนะครับ เพื่อนๆครับ วันที่ 23 มีนานี้นะครับ เดี๋ยวทางศูนย์ดูคาติบางแคเขาจะมีเป็นงานเปิดตัวโชว์รูมใหม่นะครับ ก็เรียนเชิญชาวดูคาติสต้าทุกท่านนะครับ ใกล้ๆก็เดี๋ยวแวะไปเจอกันนะครับ วันนี้ก็คร่าวๆนะครับ มารีวิวลูกชายคนใหม่ ลูกชาย ที่ผมเฝ้ารอมานานหลายปี